พันเก้าร้อยคน มึงโดนกูแน่นี่พลังเมียหรือจะมาสู้พลังเสืออย่างเราว้าว อาจารย์ยิงผู้บอกเมียเตรียม เอ็กแม็ก ไว้เลยเฮ้ยเจ๊งเด้ มันดูอยู่มันดูอยู่มันดูอยู่ร้อยสิบผมแคมอ่าลูกห้าสี่ร้อยยี่ห้าอะไรวะเนี่ยลูกสี่สเตอร์เท่าไหร่ดีครับมันไม่สามารถบอกได้เป๊ะเรื่องสเตอร์ผมเคยบอกแล้วผมผมผมไลฟ์สดมาเนี่ยปีที่สามแล้วนะครับเรื่องสเตอร์แม่งมีทุกไลฟ์สดเลยต้องบอกงี้ว่าสเตอร์คุณยืนไว้ก่อนเลยไล่ให้หมดก่อนแล้วค่อยไล่ให้มันยืดนะเสือ ไล่ให้หมดก็มือไล่แม่งตันไปก่อนเลยให้แม่งตันก่อนเลยนะพอตันปุ๊บแล้วเขาไล่ให้มันยาวขึ้นจนจนเครื่องหมดกำลังเท่านั้นแหละเสือ อ้าวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูก่อนเลยห้าพันสามมีโอกาสได้ดูมีโอกาสได้ดูมีโอกาสได้ดูเสือเสือมีโอกาสได้ดูเฮ้ย นี่เครื่องลูกแปดสิบสี่มิลนะเสือ แปดสิบสี่มิลนะกูล่อไว้ก่อนล่อไว้ก่อนแชร์ไปเสือถ้าอยากเห็นว่ากูลื้อลูกแปดสิบสี่มิลให้ดูนะครับนี่คือมีโอลูกแปดสิบสี่มิลนะฮะไอที่ไอสูตรเดียวที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับที่วิ่งหกหนึ่งหกสองนะแต่ครั้งสุดท้ายนี่เอ่อรถไม่ได้ไล่ไปเครื่องไม่ได้ไล่ไปนะฮะอยากดูไหมอยากดูไหมอยากดูก้อนหนึ่งมาอยากดูก้อนหนึ่งมาเสืออยากดูก้อนหนึ่งมา อยากดูก้อนหนึ่งมามาดูระบบกันเดี๋ยวมาดูระบบกันนะอยากดูก้อนหนึ่งไปอยากดูก้อนหนึ่งไปแล้วก็แชร์ด้วยเสือ เอามาต่อมาต่อกูต้องรอก่อนต้องรอก่อนกูได้แน่แม่ท้าใครไม่ท้ามาท้าม่อนของแผล <laughs> คุณเมียจ๋าเอ้ยมึงมึงเซ็นเช็คเลยเสือ ห้าพันเจ็ดแล้ว <laughs> เวลิมาแปลงคาโซนิกยากไหมไม่ยากครับง่ายนะครับมีคาร์ที่แปลงไว้เรียบร้อยแล้วก็มีนะครับสั่งได้ครับทักแชทเลยเอานะครับแล้วร้อยสิบพันเมตรใส่ลูก ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะ <laughs> ห้าพันหกแล้วจาน หกพันตีเสือ มีโอห้าสี่บิดสะดุดเกิดจากอะไรครับแต่มันเป็นคาบูครับ อาการสะดุดเกิดได้หลายสาเหตุหนึ่งเลยหัวเทียนสองนะครับวาล์วชนลูกลูกชนวาล์วสามนะครับน้ำมันบางน้ำมันหนาแม่กระสุดได้ไปเช็คดูเสือ เมื่อคืน พี่จ้างรวยครับลูกห้าสามเวลาลากเกียร์แล้วชุดหัวมันแหวกทำอะไรครับมันแหวกเขาเรียกว่าแหวกแหวกสปริงวาล์วอ่อนเสือ นี่กดหนึ่งไปอยากดูกดหนึ่งไปนะฮะกดหนึ่งแล้วแชร์ไปด้วยเสือกดหนึ่งแล้วแชร์ไปดันไป เรามี X Max เป็นเดิมพันวันนี้พลังเสือจะสู้กับพลังเมียเดี๋ยวก็รู้ว่าเมียกับเสือใครใครใครจะเหนือกว่ากัน หกพันสองแล้วเย็ดเค ลูกห้าสามเวลาลากเกียร์แล้วชุดหัวมันแหวกนะครับเอาบอกไปแล้วสปริงวาล์วอ่อนหายใจไม่ทันเอ้ยกูเริ่มไม่ทันไรสัตว์ หกพันสองนะครับผมเว็บร้อยใช้คลัตช์ไรดีครับแบบโดดโอ้โหแปลงเลยครับแม่งเว็บร้อยกูเคยแปลงนะครับแม่งแปลงหลายระบบมากเลยนะครับแปลงหลายระบบมากเลยนะครับเออเมื่อก่อนแปลงโหเยอะว่ะเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้ดีกว่าเพราะกูจำไม่ได้แม่งแปลงนานแล้วแปลงเป็นหัวร้อยยี่สิบห้าแล้วมันต้องไปแปลงคลัตช์เป็นคลัตช์อ่าโซนิกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันใช้ใส่คลัตช์โซนิกไม่ได้นะครับมันต้องใช้เฟืองเดิมก่อน กูใช้คาร์ดแล้วกูลืมแล้วเนี่ยอ่ะตัวนี้ช่างแฟงนะครับผมร้อยยี่สิบห้าหกสี่ชักห้ารถวิ่งยาวใส่กล่องเดิมดีไหมดีครับ ต้องบอกงี้รถวิ่งยาวถ้าทำไมทำไมทำไมเขานิยมใช้กล่องเดิมกันนะครับเพราะรอบกล่องเดิมแม่งต่ำหนึ่งเลยแล้วกล่องเดิมต่ำแต่ละกล่องเดิมเนี่ยแม่งพลังมันเยอะ พลังแม่งเยอะเพราะจุดระเบิดแม่งตรงไงมันตรงที่สุดแล้วคือกล่องเดิมแต่ว่าเวลามึงไล่รถมึงต้องไล่รอบไล่รถรอบต่ำจะสังเกตได้ว่าคนที่ไล่รถกล่องเดิมแม่งจะใช้สเตอร์เล็กมาก เล็กมากเสือเล็กมากเสือเฮ้ยเฮ้ยดันไปได้หกพันสองร้อยคนสู้ๆครับทางวันนี้ได้แน่นอนเว็บร้อยใส่กระบูแดดแล้วจูนไม่ลงทำไงครับ เปลี่ยนเลยเอ็นโปไปเลยเสือ นะครับหาความรู้หน่อยนะหมอบไปยาวๆท้ายร้อนเป็นเพราะท้ายร้อนเป็นเพราะอะไรครับบูสวิงอาร์มเสือ หรือลูกปืนล้อหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเอ่อช่วงอาร์มมันยาวไปนะครับเสือเออ เว็บร้อยลูกห้าเก้าชักห้าท้ายไม่มีอะไรไม่มีทำไงครับ ท้ายไม่มีลองลดสเตอร์ดูก่อนนะแล้วก็ดูสปริงวาลนะครับเสือนะฮะเออเออ เวลาสี่วางแคมตัวเดียวควรทำไอต่อสวัสดีหกพันหนึ่งร้อยคน อ้าว กูเหนื่อยนะกูเหนื่อยนะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไงถ้าถึง แปดพัน คนได้ดูเครื่อง super open ผมรื้อเครื่อง super open มีโอให้เลยนะครับลูกแปดสิบสี่มิลเดี๋ยวดูกันว่ากูจะได้ X Max ไหมวันนี้นะฮะ <laughs> อาการรั่วรถหัวฉีดขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมเสือคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมเสือหนึ่งแชร์ได้ไหมเสือหนึ่งแชร์ได้ไหมเสือเอ้ยเว็บร้อยเอสวิ่งร้อยห้าสิบปลายสะดุด ปลายสะดุดต้องไปดูด้วยน้ำมันมันพอหรือเปล่านะครับเว็บร้อยนะครับดูด้วยน้ำมันในถ้วยกระบูเนี่ยน้ำมันที่มันอยู่ในถ้วยกระบูพวกเนี้ยเนี่ยนะครับเราเช็คน้ำมันแล้วแล้วดัดลูกลอยได้นะครับหรือตัดลูกลอยออกไปเลยให้น้ำมันในถ้วยกระบูมันเพิ่มขึ้นเพื่อจะให้เพียงพอในต่อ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 รอบไป นะลิ้นพันกันแล้วสวัสดี หกพันสองร้อย คนยาวไปเสือยาวไปสวัสดี หกพันสามร้อย คนยาวไปยาวไปพี่เหนื่อยไหมครับโอ้โหจะเหลือเลย <laughs> โอ้บอกว่ากูฟิตมาเมื่อวานกูฟิตมานะครับ เอ็กแม็กต้องมาครับอาจารย์จัดไปเสือ กูอยากขี่มานานแล้วนะหกหกหกสี่วาวไล่เคเหลี่ยมเอาอยู่ไหมครับโอ้โหอยู่ครับแต่ลูกใหญ่หน่อยครับนะครับปากเอาประวานหกห้าหก สองวิ่งร้อยสี่แต่ยังไม่เซไม่สุดครับ อ่ะเสือ สวัสดี หกพันสองร้อยห้าสิบห้า คน ขออีกคนละหนึ่งแชร์ หรือเครื่องมีโอและอธิบายให้ฟังเลย ถอดสมองมารให้ดู คร่าวๆว่าเฮ้ยทำไมต้องทำลูกแปดสิบสี่วะทำไมมีโอต้องทำลูกสี่และทำไมมันคุมยากจังทำไมคลัตช์มันชอบลื่นจังทำไมสายพานมันลื่นจังเปิดคันเร่งปุ๊บสายพานลื่นเลยสายพานลื่นเลยนะครับซึ่งมันต้องบอกเลยว่ามีโอลูกอ่าลูกขนาดนี้นะครับตอนที่มันวิ่งอ่ะอ่าตอนที่มีหกหนึ่งสองลูกหกไอแปดสิบสองมิล อยากดูไหมเสืออยากดูก็กดหนึ่งไปเสือแชร์ไป โอเค อ่ะกูว่ากูจะได้ไหมเนี่ยหกพันหนึ่ง <laughs> มาเดี๋ยวไปดูเครื่องเลยดีกว่าไหมดีป่ะอยากดูเครื่องไหมกดหนึ่งมา เหนื่อยนะเหนื่อยนะเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว ประจำที่ เดี๋ยว หรือเครื่องแม่งเลย ไม่ถึงให้มันรู้ไป เดี๋ยวรู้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  อยากดูไหมอยากดูไหม อยากดูไหม นั่นแหละเนี่ยเครื่องตัวนี้คันนี้ นี่มาดิเสืออยากดูไหม ถ้าอยากดูแชร์ไปเสืออยากดูแชร์ไป อ่ะถอดเลยเครื่องมือมาเครื่องมือมา เครื่องมือมา สวัสดี หกพันสองร้อย คนเว็บร้อยทำลูกอะไรดีครับผมอยากได้ใช้ยาวลูกเชียร์เสือนะครับณัฐพงศ์นะครับต้นออกได้ปลายบางพอทำปลายพอดีแต่ต้นท่วมน้ำมันอ่านะลองลองลองลดน้ำมันในถ้วยกระบูดูนะหรือเลยหรือเลยเสือหรือเลยเสือเสือเดียว อ่านะ ทุกคนจะเห็นว่านี่คือเครื่องมีโอนะครับแต่เป็นหัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดนะครับผมคุณเห็นไหมว่ามันคือหัวฉีด นะครับคันนี้ที่ไป เอ็น จี โอ กูจะไม่เคยรื้อเลยนะครับมาถึงก็แพ้ไว้กับข้างฝานะฮะ <laughs> เพิ่งจะถอดยกเครื่องลงเมื่อเช้านี่เองเอ้ยเมื่อกี้นี่เองนะครับนี่คือเฮ้ยอะไรวะ เรามาดูกันว่าที่ไปแข่งครั้งนั้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องตัวนี้สูตรตัวนี้มันเคยวิ่งอยู่ หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง นะครับแต่พอหลังๆมาพอบีบมากๆปุ๊บไอ้เหี้ยแข็งมันเขาจะแตกเนี่ยเห็นไหมแข็งตรงเนี้ยนะครับมันเขาจะยกมาเลยทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมเสือ เห็นไหมเสือแชร์ไปเสือ อ่าตัวนี้คือปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องมันเห็นน้ำมันนี่ไหมที่มันขึ้นมาผมฉีดเข้าแคมเลยทุกคนจะเห็นตรงนี้ว่ามีรอยเชื่อมเยอะๆนี่คือการย้ายเสาเสื้อนะครับของรถมีโอนะครับสวัสดี หกพันห้าร้อย คนอ้าวเร็วรีบแชร์ไป รีบแชร์ไปนะครับนี่คือรถหัวฉีดหลายคนถามผมว่าให้แปลงรถแปลงมีโอแปลงเป็นหัวฉีดยากไหมผมบอกเลยนี่ไงครับคุณยกเอ่อมาเล่มาเลยนะครับของฟิลาโนหรือว่าของเอ่อพวกมีโอไอนะครับยกมาใส่ได้เลยนะครับกับพัสเซอร์นะครับสองตัวนะครับสองตัวนะครับผมผมใช้กล่องอะไรเหรอนี่ไง อ่าไอสัตว์กล่องกูหายอ๋อ ใช้กล่อง Datatech นะครับ Datatech นะครับระบบไฟมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเอาระบบเครื่องก่อนนะครับนะครับผมทุกคนเคยเห็นคลิปที่ผมปักหมุดไว้ที่หน้าเพจแล้วใช่ไหมนะครับผมโอเคตามนี้อ้าวเลือก ตัวนี้คือเรือน นะครับความปังความฟ้างบอกเอ่อปากบูเจ็ดพันแล้วไอ้เจ็ดพันแล้ว <laughs> มึงโดนกูแน่มึงเซ็นเช็คเลย คุณบารมี <laughs> นี่คือเรือนนะเดี๋ยวผมบอกสูตรให้ก็ได้เผื่อใครอยากจะทำจริงๆแล้วผมจะกระโดดไปทำ X Max แล้วเพราะฉะนั้นมีโอผมก็ไม่มีอะไรจะต้องปิดบังกันแล้วนะครับเอ่อเรือนตัวเนี้ยนะครับปากฟางอยู่ที่สี่สิบ เจ็ดมิลสี่สิบเจ็ดมิล เฮ้ยสามสิบเจ็ดมิลหรือสี่สิบเจ็ดมิลอ๋อสี่สิบเจ็ดมิลเรือนปากสี่สิบเจ็ดมิลนะครับนะครับผม หัวฉีดเหรอหัวฉีดผมใช้ หนึ่งพันสามร้อยซีซีนะครับหัวฉีด หนึ่งพันสามร้อยซีซีนะครับผมแรงดันบาร์ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด บาร์นะเสือสวัสดี เจ็ดพันห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบสอง คนไอ้ยะเฮ้ยดันดันดันเสือดัน เอาลื้อดิลื้อดิอ่ะลื้อแล้วนะเดี๋ยวผมจะผมจะผมจะบอกอะไรให้ เฮ้ยหมุนลูกสูบขึ้นมาหมุนลูกหมุนลูกสูบขึ้นมาเดี๋ยวบอกเขาหน่อยว่าไหนๆเขาช่วยกันแล้วสวัสดี เจ็ดพันเจ็ดร้อย คน เจ็ดพันเจ็ดร้อย คน เดี๋ยวผมจะหมุนลูกสูบดูให้ดู mark ว่าวิธีการบิด cam บิด mark พวกผมทำยังไง เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเซ็นเลยเซ็นเลยเซ็นเลย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เดี๋ยวให้ดูชุดข้างด้วยใครใครที่อยากจะทำชุดข้างอ่ะนี่ สวัสดี เจ็ดพันแปดร้อย คน อ่า mark นี้สำคัญนะครับต้องบอกเลย mark สำคัญตอนที่ผมประกอบพลาดพลาดพลาดก็พวก mark พวกนี้แหละฮะนะฮะ mark เนี่ยเวลาผมประกอบนะที่ไปสูตรมานะ mark ก็จะเงยขึ้นนิดหนึ่งจะอยู่ตรงติ่งนี้ จะอยู่เลยจุดตรงนี้มานิดหนึ่งนะสวัสดี แปดพัน คนอ่าฮะ คุณภรรเมียครับ เซ็นเซ็นเลยครับ คุณภรรเมียครับ เฮ้ย แปดพันแล้วเสือ แปดพันแล้วครับ เอ้ย เอาลื้อเลยลื้อเลยลื้อเลยเดี๋ยวลื้อเลยลื้อเลยนะไหนๆกูทำเอ็กแบกแล้วลื้อเลยลื้อลื้อให้เขาดูเลยนะอ่ามาเดี๋ยวดู ว้าวนะครับ นี่อ่ะยิงยิงออกเลยยิงออกเลยเดี๋ยวให้ทุกคนดูเลย ขอบคุณทุกคนมากนะ แปดพัน คนดูสุดยอดมากครับ บอกแล้วพลังเสือไอ้พลังเมียจะมาสู้พลังเสือได้ไงเสือโดนะฮะ แปดพันสองแล้วว้าวแปดพันห้าแล้วโอ้ยมีติ๊บเปล่ามีติ๊บเปล่ามีติ๊บเปล่าเอ้ย นะครับ นะต้องบอกว่า คุณเมียผมใจดีมากเลยนะฮะตังให้แสนบาทนะฮะ จริงๆก็ตังกูนะฮะแต่กูก็ไม่รู้ทำไมต้องขอมันนะฮะ มึงเคยมีเมียไหมเดียว ไม่มีใช่ป่ะเดี๋ยวมึงมีมึงจะรู้ อ่าเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อให้ดูเลยนะฮะลื้อให้ดูเลย นะฮะ นี่คือมีโอลูกแปดสิบสี่มิลนะครับทุกคนนะแชร์เก็บไปดูกันเลยทุกคนนะฮะผมให้วันนี้นะครับแล้วผมจะบอกให้ว่าทำไมผมต้องคิดว่าเป็นลูกเป็ดต้องต้องทำเป็นลูกแปดสิบสี่มิลเพราะลูกเล็กแม่งไปไม่ไหวแล้วนะ นะฮะอ่ะเลยกระยางงัดฝาออก นะฮะนี่คือชุดข้างนะครับชุดสายพานข้าง นะครับทุกคนทุกคนจะเห็นขุยเดี๋ยวนะผมจะอธิบายให้ฟังนะตรงนี้แม่งโคตรสำคัญเลยรถผมที่มันที่มันไม่ค่อยเสถียรตรงก็เพราะว่าตรงนี้แหละเพราะผมคุมคุมเรื่องสายพานไม่อยู่นะฮะคุณจะเห็นว่านะครับที่แข้งเนี่ยมันจะมีคราบที่เป็นผงผงดำๆเนี่ยนะฮะนะฮะ ที่ผงดำๆเนี่ยมันออกมาจากสายพานคือออกตัวปุ๊บเนี่ย นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน ดูนะ คือออกตัวปุ๊บเนี่ยสายพานเนี่ยมันจะลื่นทันทีถ้าออกคันเร่งแรงนะมันจะลื่นทันทีเลยแล้วมันก็จะทำให้เอ่อรถหยุดอยู่กับที่สวัสดี เก้าพันสองร้อย คนเอาไอ้สัตว์ถึงหมื่นแล้วเอาจัดไปนะดันให้ถึงหมื่นไปเลยเสือนะครับผม มาดูกัน นี่คือสายพานมีโอลูกแปดสิบสี่มิลนะครับเป็นสูตรเดียวกับที่ผมเอ่อทำไว้เร็วที่สุดที่ว่าตอนนั้น หกจุดสอง หกจุดสอง วินะครับยังไม่มีใครทำลายสถิติได้นะครับผมผมเองก็ยังทำลายไม่ได้นะพอพอพอจะพอจะทำพอมันแววว่ามันจะทำลายได้ก็แข้งแม่งก็ขาดครึ่งอย่างเงี้ยคุณเคยเห็นแข้งขาดครึ่งอย่างงี้ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยกแข้งไม่ดูสวัสดีหก เก้าพันหกร้อยคนหรือดิอ่ะมึงมึงถ่ายกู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 เลยอ่ะ มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเสือเสืออยากดูใช่ไหม โอ้โหเชี่ยมันแน่นยังวะ
โคตรแน่นแน่นจัด
อ๋อ นะฮะตั้งแต่วันนั้นที่แข่งนี้ เอ็น จี โอ ก็ไม่เคยลื้อเลยนะฮะมาถึงก็แพ้แม่งมาอยู่ข้างฝาน่ะนะฮะ
เก้าพันแปดแล้วช่างมัน
ฮะ
เก้าพันแปด
เก้าพันแปด
หมื่นแล้ว
จริงเลย หมื่นยัง
ยังมีคนบอกหมื่นแล้วยังเลยเก้าพันเก้าแล้ว
เอาให้สดเสือเอาให้สดอ่า ผมบอกเลยวันนี้คุณโชคดีผมไม่ค่อยถอดให้ใครดูง่ายๆนะฮะ ของพวกนี้มันคือมันคือเครื่อง
หมื่นแล้วช่างมัน
หมื่นแล้วเสือ เฮ้ยมีติ๊บเปล่าเสือ มีติ๊บเปล่าเสือ
เราจะโดนเป็นลมไหม
จะเป็นลมมึงเชื่อมั้ยกูจะเป็นลมเสือ นะฮะ หมื่นคนดูสวัสดีครับนะครับผมช่างม่อนคลองแพนะครับศิษย์หลวงพระบทฝากเพจนี้ไว้ด้วยใครชอบก็ฝากไว้เป็นเพจแห่งความรู้นะครับรายการคอคนทำรถนะครับช่วยคนมาปีเข้าสู่ปีที่สามแล้วช่วยตอบคำถามนะครับวันนี้เป็นรายการพิเศษต้องบอกว่าเราสู้กับเมียอยู่นะฮะ <laughs> พลังเมียจะสู้พลังเสือได้ไงเสือนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเอามาดูใกล้ๆ แทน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 ดูเรื่องมีอะไรพังมั่งเพราะวันนั้นออกตัวรอบแรกไปรถมันเอ่อออกไปป๊าดนะครับแล้วมันก็ มันหมดแรงเลยเลยเอ้ยมัน
มาง่ายปะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นที่เรกูเลตนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ก็มีฟาร์มในใจว่าเหมือนลูกมันจะติดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าวันนั้นรับประกอบเลยแข่งเลย นะฮะ โอ้ มา แปดหมื่นเท่าไหร่ละ
หมื่นเจ็ดร้อย
ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่ ถามว่าทุกคนอยากรู้ไหมว่าวาล์วเบอร์อะไร อยากรู้ไหมอยากรู้มึงแชร์ไป เอาให้มันไปนี่เลยผมเคยมีคนดูมากสุด หนึ่งหมื่นสองพัน คนหนึ่งหมื่นสองพัน
หมื่นพันละ
คนวันเนี้ย เปิดกันโหลกมานไปเลยมา ดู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 ฝา มันก็สมบูรณ์ดีนะเสือนะ อย่างว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เทสไปด้วยนะครับนี่คือฝาสูบนะฮะฝาสูบ มาดูกันว่า ลูกติดหรือเปล่าเพราะวันนั้นเราไม่ได้รันอินเลยแล้วก็แข่งเลย นะครับผม ว้าว นี่คือมีโอหัวฉีดนะหลายคนไม่รู้นี่นี่ถ่ายหัวฉีดให้เขาดูด้วย นะ สวัสดีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเฮ้ยจะทำจะทำลายสถิติไว้ ผมเคยมีคนดูหนึ่งหมื่นสองพันคนเอาให้ทำลายเลยให้เมียแม่งรู้เลยว่ากูไม่ธรรมดานะ <laughs> เล่น
ขายน็อตแล้วกัน เบอร์สองเลย
เดี๋ยวไปซื้อ X-Max เลย ในเมื่อผมได้ X-Max แล้วก็ไม่เป็นไรนะ เพราะผมจะทำ X-Max แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้เผื่อพี่น้องคนไหนที่อยากจะไปต่อยอดความคิดนะ หรือว่าเอาไปทำนะแล้วมันให้มีโอมันแรงขึ้นเพราะผมเนี่ย
หมื่นสองแล้ว
ผมก็ยินดีสวัสดีมือสองนะครับผม นะฮะก็เอาได้นะผมไม่ผมไม่ได้ไอ้นี่นะผมผมผมเองอะเป็นคนรักมีโอมาก นะครับแล้วผมเกิดมาจากรถมีโอนะฮะแล้วก็อยากให้มีโอมันอยู่คู่ฟ้าเมืองไทยกันไป จริงๆรถรุ่นเนี้ย ปัญหามันอยู่ตรงที่หน้าแข็ง ผมบอกให้ก็ได้นะฮะหน้าแข็งถ้าเราถ้าคิดจะทำนะ โอ้โหดิว
แน่นปะ
โอ้แน่นมาก กาวไอ้นี่มันแน่นมากนะฮะ เอ้า มาดู นี่คือมีโอลูกแปดสิบสี่มิลนะเสือ แบบฉบับมานตอนที่มันวิ่ง หกจุดหนึ่งจุดสอง นั้นลูกแปดสิบสองมิล มาดูกันลูกติดไหม โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวจะหล่นแล้ว
เฮ้ย อ่ามาดูเสื้อก่อนวันนั้นเราไม่ได้รันอินกันเลย
จะหล่น
เฮ้ยถือว่าโอเคนะดิว จริงๆเดี๋ยวประกอบแล้วไปซ้อมใหม่ก็ได้เนี่ย เราไม่ได้ซ้อมเฉยๆ ถือว่าโอเคเลยนะ
อ่ะไปได้มั้ง
นะ มา มาเดี๋ยวไทยอ่ะ อ่าสวัสดี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด คนอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ทำลายสถิติไปแล้วนะครับ นี่คือมีโอลูกแปดสิบสี่มิลมีอาการลูกติดนิดหนึ่งนะครับอาจจะอ่าเกิดจากลูกเบรกเพราะเราไม่ได้ run-in นะฮะ โอเคแต่ว่าโดยรวมแล้วมันดีนะครับนี่คือมีโอลูกแปดสิบสี่มิลผมใช้ก้าน เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชักสิบชักที่ ชักอยู่ที่สิบสามมิล นะครับผม นี่เห็นข้อเหวี่ยงไหมขอบคุณข้อเหวี่ยงลุงกึ่งวันชัยด้วยเดี๋ยวเราเช็คก้านก้านมันชอบคดก้านมันจะคดไหมทุกคนค่อยช่วยดูด้วยว่าแม่งคดป่ะวะ ไอ้ดิวมึงลองดูดิ ไอ้เหี้ยเหมือนคดวะ <laughs> ไอ้เหมือนคดว่ะเฮ้ยทุกคนทุกคนว่าคดไหมทุกคนว่าคดไหม เนี่ย มันชอบคดอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไร นะฮะ คดป่ะวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องออกมาเช็คนะนะจริงๆเครื่องชุดนี้ประกอบแล้วก็แข่งเลยนะไม่ได้ไอ้นี่ไปเอาลูกบล็อกเบอร์เจ็ดมาเดี๋ยว จะอธิบายชุดข้างให้ฟัง นะถอดนี้ก่อนดิวถอดนี้ก่อน สวัสดีหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยคนไอ้หนึ่งหมื่นสามเด้ เกินความคาดหมายแล้วครับ เกินความคาดหมายล่อไปหมื่นกว่าเลยฮะนะฮะเดี๋ยวเมียเดี๋ยวกูต้องขอติปเมียนะครับนี่คือฝาสูบเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างรื้อชุดข้างเดี๋ยวเอ่อที่ให้ดิวมันรื้อชุดข้างเดี๋ยวมาดูที่ฝาสูบก่อน นี่คือฝาสูบมีโอลูกแปดสิบสี่มิล ทุกคนจะเห็นว่า เผาไหม้ดีนะ การเผาไหม้มันดีนะหัวลูกสูบก็ หัวลูกสูบโอเคเลยนะ นี่ถือว่าโอเคเลยนะแต่วันนั้นคือเราไม่ได้ซ้อมรถแล้วก็ไม่ได้ run-in รถแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมวันนั้นน่ะที่ออกตัวไปครั้งแรกเนี่ยเหมือนรถแรงดันมาตกนะครับแรงดันมาตก นะครับ ทุกคนดูฝาให้ดี ว้าว ดูเรือนให้ดี